คุณชาสตอรี่ภูมิใจเสนอ
คุณเห็นอะไรในภาพนี้คะ คนแก่สู้ชีวิต หรือแค่พ่อค้าขายผักธรรมดา ฉันเคยสงสารลุง จนยอมอดมื้อกินมื้อเพื่อช่วยซื้อผัก โดยไม่รู้เลยว่า หลังรถพ่วงคันนี้ มีความลับระดับร้อยล้านซ่อนอยู่ พบกับซีรีส์ที่จะเปลี่ยนมุมมองคำว่ารวยของคุณไปตลอดกาล ลุงบุญส่ง พ่วงข้างมหาเศรษฐี
ใครจะไปคิดล่ะคะว่า การให้จะทำให้เราได้รับอะไรกลับมามากมายขนาดนี้ ฉันซื้อผักลุงคนหนึ่งมาเป็นปีๆ เพราะเห็นลุงสู้ชีวิตมาคนเดียวบนรถพ่วงข้าง จ่ายเงินเกินให้ตลอด เพราะอยากให้ลุงได้พักบ้าง จนวันที่ลุงป่วย ฉันถึงได้รู้ว่าลุงไม่ได้ต้องการเงินของฉันเลย แต่สิ่งที่ลุงต้องการจริง ๆ มันคือสิ่งที่เงินหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้ เรื่องราวนี้สอนให้ฉันรู้ว่า ความร่ำรวยที่แท้จริง หน้าตาเป็นยังไง ตอนที่ 1 ผักกำละ 5 บาทกับน้ำใจของคนแปลกหน้า ในเมืองที่ทุกอย่างถูกตีค่าเป็นตัวเลข ความสงสารกลายเป็นสะพานเชื่อมคนสองคนเข้าด้วยกัน มะลิเฝ้ามองชายชราบนรถพ่วงข้าง ที่ดูเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้ลำพัง ผักที่ลุงขายราคาถูกจนน่าตกใจ เหมือนลุงไม่ได้มาขายเพื่อกำไร แต่มาขายเพื่อขอแค่ให้มีใครสักคนคุยด้วย ทุกครั้งที่เธอยื่นเงินเกินไป เธอหวังเพียงว่าเศษเงินเล็กน้อยนั้น จะช่วยให้มื้อเย็นของลุงอิ่มขึ้นกว่าเดิม รอยยิ้มของลุงบุญส่งคือสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับมะลิ เธอไม่เคยรู้เลยว่า ภายใต้เสื้อผ้าที่ดูซอมซ่อ และความเงียบเหงาที่เธอจินตนาการไปเองนั้น มีความลับบางอย่างถูกซ่อนไว้ ความเมตตาของคนที่มีน้อย ต่อคนที่คิดว่ามีน้อยกว่า คือความสวยงามที่ทำให้โลกใบนี้ยังน่าอยู่ แม้ในเช้าที่อากาศขมุกขมัวเช่นนี้ก็ตาม เธอประหยัดค่าอาหารเพื่อเอาไปเพิ่มให้ลุง เพราะสำหรับมะลิ100 บาทของเธออาจหมายถึงยา หรืออาหารดีๆ สักมื้อของชายชราคนนั้น ความสุขของการเป็นผู้ให้ช่วยเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำจากงานประจำของเธอได้อย่างประหลาด โดยหารู้ไม่ว่าความเป็นจริงกำลังจะสั่นสะเทือนความเชื่อทั้งหมดที่เธอมี วันนี้ที่ว่างเปล่าทำให้ใจของมะลิสั่นไหว รถพ่วงข้างคันเก่าหายไปจากมุมถนนที่คุ้นเคย ความกังวลเริ่มก่อตัวในใจเธอ ลุงจะเป็นอะไรไหม หรือร่างกายที่กรำแดดฝนจะถึงขีดจำกัดแล้ว คำถามที่ส่งออกไปหาแม่ค้าข้างแผงผักกำลังจะเปิดประตูสู่ความจริงที่เธอคาดไม่ถึง โถหนู ลุงแกรวยระดับเศรษฐี คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจเธอ ลูกชายสองคนทำงานอยู่ต่างประเทศส่งเงินมาให้ใช้ไม่ขาดสาย รถพ่วงข้างคันนั้นคือของเล่นแก้เหงา ส่วนผักพวกนั้นคือผลผลิตจากสวนหลังบ้านที่ลุงปลูกเพื่อออกกำลังกาย มะลิมองดูธนบัตรในกระเป๋าตัวเองที่พยายามเจียดมาให้ลุง ความจริงที่ได้รับรู้ทำให้เธอกลายเป็นคนโง่ในสายตาตัวเองไปชั่วขณะ ตอนที่2ความจริงที่ไม่เจ็บปวด คำบอกเล่าจากแม่ค้าข้างแผงผักยังคงก้องอยู่ในหูของมะลิ โรงพยาบาลหรูหราแห่งนี้ดูเหมือนอยู่คนละโลกกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเก่าๆของลุงบุญส่ง เธอมาที่นี่พร้อมกับความรู้สึกหลากหลาย ทั้งอยากรู้อยากเห็น และแอบมีความรู้สึกขุ่นเคืองเล็กน้อย ที่เหมือนถูกเล่นตลกกับความตั้งใจดีของเธอ ทุกย่างก้าวในโรงพยาบาลแห่งนี้ ยิ่งตอกย้ำความแตกต่างระหว่างโลกของเธอกับโลกของลุงบุญส่งที่เธอเคยรู้จัก กลิ่นสะอาดของน้ำยาฆ่าเชื้อ ผสมกับกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ประดับ บรรยากาศที่แสนสงบและสะดวกสบายนี้ทำให้ความรู้สึกสงสารที่เธอมีต่อลุงบุญส่ง แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกอื่นที่ซับซ้อนขึ้น ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ลุงบุญส่งในชุดคนไข้ที่สะอาดเอี่ยม มีคนคอยดูแลไม่ห่าง ความจริงที่ปรากฏเบื้องหน้าเหมือนทุบทำลายภาพความสงสารที่เธอเคยวาดไว้จนแตกสลาย เงินทุกบาทที่เธอพยายามเจียดมาให้ แทบไม่มีความหมายเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เธอเห็น ลูกชายของลุงบุญส่งเดินออกมาทักทายด้วยใบหน้าที่เปี่ยมมิตร เขาเล่าว่าลุงมักจะพูดถึงลูกค้าใจดีที่คอยอุดหนุนและให้เงินเกินอยู่เสมอ มะลิฟังด้วยความรู้สึกกระอักกระอ่ว เธอกำลังจะถูกเปิดเผยถึงความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ ลุงบุญส่งยิ้มกว้างเมื่อเห็นมะลิ หนูมะลิ ขอบใจนะที่มาเยี่ยม น้ำเสียงที่อบอุ่นของลุงทำให้มะลิรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย แต่คำถามที่ค้างอยู่ในใจก็ยังรอคำตอบ การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเยี่ยมเยียนผู้ป่วย แต่เป็นการเปิดบทเรียนครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนมุมมองของมะลิไปตลอดกาล
ตอนที่3ความสุขในกำมือที่หยาบกร้าน ท่ามกลางความหรูหราที่ดูผัดตา มะลิรวบรวมความกล้าถามสิ่งที่ค้างใจ ลุงมีทุกอย่างขนาดนี้ ทำไมยังต้องไปลำบากขับรถพ่วงขายผักกำละไม่กี่บาทอีกคะ ลุงบุญส่งนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่ไม่มีความถือตัว มีเพียงความเมตตาที่ส่งผ่านมาทางแววตา หนูรู้ไหม เงินที่ลูกส่งมา มันซื้อความสบายได้ แต่ความสบายมันไม่ได้แปลว่ามีความสุข ลุงเริ่มเล่าถึงสวนผักที่เขารัก ผักทุกต้นที่โตมาคือหยาดเหงื่อและความภูมิใจ การได้เห็นเมล็ดพันธุ์เติบโตภายใต้การดูแลของตัวเอง คือการยืนยันว่าเขายังมีคุณค่าและยังมีแรงที่จะทำอะไรสักอย่าง ลุงบอกว่าการไปตลาดไม่ใช่การไปหาเงิน แต่คือการไปหาเพื่อน การได้เจอคนอย่างมะลิ คนที่ยอมจ่ายเงินเกินเพราะความสงสาร มันทำให้ลุงได้เห็นว่าในโลกที่วุ่นวายนี้ยังมีหัวใจที่งดงามเหลืออยู่ ความใจดีของมะลิคือสิ่งที่ทำให้ลุงอยากตื่นขึ้นมาทุกวันเพื่อไปรอพบเธอที่เดิม เงินที่หนูให้เกินมา ลุงเอาไปใส่กระปุกทำบุญหมดเลยนะ ลุงอยากให้บุญนั้นกลับไปหาหนู มะลิรู้สึกจุกในลำคอ ความสงสารที่เธอเคยมีให้ลุงในฐานะคนจน กลายเป็นความละอายใจที่เธอตัดสินคนเพียงแค่เปลือกนอก ลุงบุญส่งไม่ได้จนเงิน แต่เขารวยน้ำใจและความหมายของชีวิตมากกว่าเธอหลายเท่าตัว เย็นวันนั้นมะลิได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในธนาคาร แต่วัดกันที่ความภูมิใจในสิ่งที่ทำและการได้เป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เธอไม่ได้เสียใจที่ให้เงินเกินลุงไปตลอด แต่กลับรู้สึกขอบคุณที่เงินเหล่านั้นนำพาเธอมาพบกับครูชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่ง ตอนที่ 4 เมล็ดพันธุ์ในใจที่เริ่มเติบโต หลังจากกลับจากโรงพยาบาล โลกใบเดิมของมะลิก็ดูเหมือนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอเคยมีชีวิตอยู่เพื่อรอให้ถึงวันสิ้นเดือน เพื่อรับเงินเดือนที่แทบจะไม่พอยาไส้ แต่คำพูดของลุงบุญส่งที่ว่า ชีวิตที่มีค่า คือชีวิตที่มีความหมายทำให้เธอกลับมาสำรวจตัวเอง ความจนที่เธอเคยกลัวอาจไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่คือการไม่มีหวังที่จะใช้ชีวิตต่างหาก เธอเริ่มลงมือปลูกความสุขเล็กๆ ในที่ทำงานที่เคยน่าเบื่อ มะลิพบว่าเมื่อเธอเลิกโฟกัสที่ความลำบากของตัวเอง แล้วหันไปมอบพลังบวกให้คนรอบข้าง โลกที่เคยแห้งแล้งก็เริ่มมีสีสันขึ้นมา เหมือนผักของลุงบุญส่งที่เติบโตได้แม้ในดินที่แข็งกระด้าง ขอเพียงแค่เราใส่ใจและมีความภูมิใจในสิ่งที่เราทำ เธออยากสัมผัสความรู้สึกแบบที่ลุงเป็น ความภูมิใจจากการเห็นบางอย่างเติบโตด้วยมือของตัวเอง มะลิเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมลุงถึงไม่ยอมหยุดทำงาน แม้จะมีเงินทองมากมาย เพราะการได้เฝ้ามองชีวิตที่ผลิใบ คือรางวัลที่เงินหมื่นล้านก็ซื้อมาประดับใจไม่ได้ ความจริงที่ลุงบุญส่งรวยมหาศาลไม่ได้ทำให้มะลิรู้สึกด้อยค่าลงอีกแล้ว แต่มันทำให้เธอตระหนักว่าความสงสารที่เธอเคยมีให้ผู้อื่น คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดที่เธอมีอยู่ การเป็นคนใจกว้างในวันที่เรามีน้อย คือบทพิสูจน์ความร่ำรวยของหัวใจที่แท้จริง มุมถนนที่เคยดูอ้างว้างในวันที่ลุงหายไป วันนี้มันกลับเต็มไปด้วยความหวัง มะลิมายืนรอที่นี่ไม่ใช่เพื่อมาแสดงความสงสารเหมือนวันวาน แต่เพื่อมารับแรงบันดาลใจ และต้อนรับเพื่อนต่างวัยที่สอนให้เธอรู้จักคำว่าความสุขที่แท้จริง รถพ่วงข้างคันเก่ากำลังจะกลับมา และคราวนี้เธอจะซื้อผักลุงด้วยหัวใจที่ผ่องโตกว่าเดิม ตอนที่ 5 คุณค่าที่เงินซื้อไม่ได้ ในที่สุดเสียงที่หัวใจของมะลิเฝ้ารอก็ดังขึ้นอีกครั้ง ลุงบุญส่งกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มที่สว่างไสวยิ่งกว่าแสงอาทิตย์ยามเช้า รถพ่วงข้างคันเก่าที่เคยดูซอมซ่อในสายตาคนอื่น บัดนี้กลับดูเหมือนราชรถที่บรรทุกเอาความสุขและความภูมิใจมาเต็มคัน การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเลี้ยงชีพ แต่เพื่อหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของชายชราคนหนึ่ง ที่ปฏิเสธจะอยู่นิ่งเฉยในกองเงินกองทอง ลุงคะ วันนี้หนูไม่ได้มาซื้อผักเพราะสงสารแล้วนะ แต่หนูมาซื้อผักเพราะผักลุงอร่อยที่สุดในโลกเลย คำพูดของมะลิทำให้ลุงหัวเราะร่า วันนี้ไม่มีเงินทอนที่ถูกปฏิเสธ และไม่มีความรู้สึกสมเพชเวทนา มีเพียงการยอมรับในคุณค่าของกันและกัน มะลิเข้าใจแล้วว่าการให้ที่สูงค่าที่สุดไม่ใช่การให้เงิน แต่คือการให้เกียรติและความเข้าใจในวิถีชีวิตของผู้อื่น วันนี้มะลิเลือกที่จะรับเงินทอน เพราะเธอรู้แล้วว่าลุงต้องการลูกค้าไม่ใช่ผู้บริจาค การที่เธอยอมรับของแถมและการทอนเงินตามปกติ คือการรักษาน้ำใจและศักดิ์ศรีของชายชราที่รวยที่สุดในย่านนี้ รวยด้วยความสุขที่ได้ทำประโยชน์ และรวยด้วยมิตรภาพที่เงินซื้อไม่ได้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถูกปรับวางในตำแหน่งที่พอดีและงดงาม เมล็ดพันธุ์ที่ลุงบุญส่งปลูกไว้ในใจของมะลิเริ่มผลิบาน เธอไม่ได้มองตัวเองว่าจนอีกต่อไป เพราะเธอยังมีแรง มีความฝัน และมีน้ำใจที่จะแบ่งปัน ชีวิตออฟฟิศที่เคยน่าเบื่อ กลายเป็นโอกาสในการฝึกฝนความอดทน ความสุขไม่ได้รออยู่ที่ปลายทางของความรวย แต่อยู่ในทุกก้าวที่เธอกล้าจะยิ้มให้กับโชคชะตาเหมือนที่ลุงทำ เรื่องราวของลุงผักขายเศรษฐี และหญิงสาวพนักงานออฟฟิศอาจเป็นเรื่องเล็กๆในเมืองใหญ่ที่วุ่นวาย แต่มันเตือนให้เราพึงระลึกว่า อย่าตัดสินใครเพียงแค่สิ่งที่ตาเห็น เพราะภายใต้เสื้อผ้าที่ขาดวิ่นอาจมีหัวใจที่ทองคำซ่อนอยู่ และภายใต้ความสงสารของเราอาจมีความจริงที่ยิ่งใหญ่รอให้เราไปค้นพบ ความรวยที่แท้จริงคือการมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย และมีหัวใจที่พร้อมจะแบ่งปัน ถ้าคุณประทับใจกับเรื่องราวของลุงบุญส่งและมะลิ อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะว่า ความสุขที่เงินซื้อไม่ได้สำหรับคุณคืออะไร และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่จะมาเติมเต็มพลังบวกให้กับหัวใจแบบนี้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่จะมาเติมเต็มพลังบวกให้กับหัวใจแบบนี้ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ